สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเนาะ ทางลาวทางไทยและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับช่อง บ่าวจินนะสาวนุกพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายคลิปสิมา ให้พี่น้องเบิ่ง วิธีแกงหน่อไม้
อืม
ตอนนี้กำลังต้มอยู่ ตอนนี้กำลังต้มอยู่หม้ออยู่พี่น้องเด้อ กำลังต้มอยู่หม้อ พี่น้อง
อืมเรา
แต่ก็
เราอะ
สาวนุกกำลังย่องอย่านาง
ขี้มือล้วนๆสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ยอมยานางแกงหน่อไม้
ยับมาทางนี้จะเป็นปูเป้
อ่าอย่าลิ้นลูกอย่าลิ้นเอาไว้แม่หกเอื้อยค่ะพอแล้วพอแล้ว
กินไว้กินไว้ นี่นี่
สวัสดีป้าลุงค่ะแม่
เป้ไปลงไว้เร็ว เร็วเร็ว
ปินมาเป็นกับนี่
อ่า
สวัสดีป้าลุงเหรอ
ก็ปินมาสว่างพี่
เอาสาว เอา
กูบ่คุย
มาแม่
แต่บ่คุยกับพ่อ
ให้เป็นที่
เออเอา เอา
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีป้าลุง
ปูเป้เฮ็ดจังอยู่
นั่งกินเลยสายกิน
ปูเป้เฮ็ด กินน้ำยังฮะ เป้เอ้ย
น้ำส้ม
เป้ กินน้ำยังลูก
ป้าจอกเป๊ปซี่ไฟมาถิ่นนั่นเองนะ
บอกคุณพี่น้องเป้บ่ฮะ
เออเต็มจอกบ่กินเลย
สาวนุกกำลัง
เจ้าก็เห็นเห็นกระตุก
ย่องยานาง ล้างบ่มือสาวนุก
บ่นะล่างเห็นยัง
ไม่ล้างอีก
เออ กินก็กินนะ
เครียด
ขี้มือล้วนๆเลยนี่พี่น้อง
เค็มบ่จัก
ใส่มือย่องเด้อพี่น้องเขาจะได้ขั้นนี้ละเอียด จะได้นั้น ได้น้ำเคี้ยวออกมาเข้มข้น
ยามมาทางนี้ รถคันสีขาวนี่จะเป็นรถป้าเด้อพี่น้องเด้อ รถป้าอ้นใหญ่ รถคันกลางนี่ก็เป็นรถของไม่เท่าหมอน รถรถคันแดงยับมานี่ก็เป็นรถของเบ้าจินนะสาวนุก ที เอฟ ซี ซื้อให้เด้อ
ป้ายทะเบียน
สวัสดีแม่เกมมัน
ป้ายทะเบียนรถ แปดเจ็ดห้าสอง
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
เบื้องแน่ พี่น้องหมักกล้วยเนี่ย จะเป็นหมักกล้วย
ไปนะ
ของหมักกล้วยงาวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเขียว
มีเออเป็นกล้วยสุกเขียว มีอยู่จากจักหวีว่าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีอยู่แปดหวี พี่น้องก็เราให้มันสุกเลยกินหวานได้พี่น้อง ครับวันนี้สาวนุกก็ตำข้าวเบื่อ ตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้นะพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งสาวนุก เอาผักสะเงง ผักสะเงงข้างเรือนพี่น้อง งามเท่านี้พี่น้องผักสะเงงนี่นะนี่เฮ้ย นี่นี่กลางนี่ความงามนี่
เอาเอาเอา เดี๋ยวจะเอาเบิดแล้ว
จุ่มเดียวก็เหลือแล้วครับวะ นี่นี่กลางฮะ ฮะเห็นไหมฮะ
เออเรื่องกับตันเนาะ นี่พี่น้องงามงามเลยป้าดพี่น้องเอ้ย งามแท้อันนี้
หอมข้าๆเลย
ยาวเลยเด้นี่ ไวไว อืม
เอาเป็นเงานะครับว่า
เออนี่ก็ได้ อืม นี่ งามแต่พี่น้องเหี่ยวนะจิ้มนะ ข้างในนี่
พอแล้วครับทำนะ
พี่พี่มาเอาข้างพี่มา งามเลย
แม่นบ่ได้นี่
แม่มาทำไม
พี่น้องผักสะแงงแม่นบ่ได้
เออ
ปุเป้ห้องเลยพี่น้อง
เป็นยัง
พอแล้วเฮ้ยพอแล้ว เอาพี่น้องไปดู ตอนแกงกันเลยพี่น้อง
ผักขะแยงพี่น้อง
หลังหลังจากนั้นก็
มามาแล้วบ่
สาวนุก สาวนุกเอามาล้างพี่น้อง
ล้างหากก็ได้พี่น้องสิล้างอีกเทื่อนึง มือเราจะลิ้นลูกจะลิ้นจะบ่นี่
มือเพื่อนน้อยเนี่ยวะ
เอาก้อนมือหานะ
เอามือออกออกออกก่อนเร็ว
บ้าบ้าบ้า
เลือกหญ้าออก
ไปได้ญี่ปุ่น
นี่ ใบออกเอาหญ้าออกเด้อพี่น้องก็ล้างหากมัน มันก็จึงล้างอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องล้างขี้ดินออกจากหากมันก่อน
สบายดีปะลุง
อ่า
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงสบายดี
<laughs> ปูเป้พี่น้องเป็นตัดเพลงอะไรพี่น้องเลย น้องปูเป้สายป่วน
มามี่
อย่าพอเอาพ่อถ่ายคลิปอยู่อีกละ มาวันนี้ก็เป็นขั้นตอนแกงนะพี่น้องเด้อสาวนุกกำลัง ตองน้ำยานาง ลงไปในหม้อที่ ต้มจืดแล้วนะพี่น้อง มันจะมีลูกโดด แล้วก็มี ฟักทอง
ตีน้ำข้าวเบื่อพี่น้อง ตีข้าวเบื่อมันแตกน้ำยานางใส่ตี
ว้าวว้าว
หลังจากที่ใส่น้ำยานางแล้วเอาเตรียมมาข้างไฟให้มันร้อน
เอาข้าวเบื่อลง
พี่น้องแล้วให้มันเดือด ใส่
ชูรสจ้า
ชูรส คนลาวช่องแป้งนัวพี่น้อง
ใส่เป็นนัวนะจักหน่อยพี่น้องเพิ่มความนัว ใส่หน่อยหนึงเด้อพี่น้องส่วนที่เหลือก็สิ
เกลือ
เน้นน้ำปลาร้านะพี่น้องก็มันเน้นปลาร้าจังแซ่บเน้นปลาแดกเด้อพี่น้อง
นี่ก็วันนี้ก็ใช้ปลาร้าเรียบร้อยพี่น้อง แต่ก็ซีมดูพี่น้องว่าอร่อย เอาน้องสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาคือลาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบ้าจีน่าสาวนกแล้วก็ เบ้าจีน่า ทะเดือนะพี่น้องเด้อเอา
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย